อีกไม่กี่วันนะครับผมจะไปอีสานนะครับก็จะไปพูดคุยนะครับกับเครือข่ายของชมรมนิยมนะที่อยู่บ้านกกอกนะครับจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ไปคุยกับในวงตำรวจที่ทําคดีนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราเองเนี่ยนะครับเคยทําคดีกูจอมทรัพย์มาใน เอาพยายมาจากจังหวัดมูดาหานนะครับซึ่งคดีกูจอมทรัพย์เนี่ยคุณมงคลงกิจเนี่ยหรือสสเต้เนี่ยพระรามเจ็ดเนี่ยรู้ดีนะครับว่าในวันนั้นน่ะมันมีการช่วงชิงพยานปากหนึ่งนะครับซึ่งพยานปากเนี่ยจะเป็นพยานที่มัดตัวในศัพท์วาปีนะครับเป็นการช่วงชิงระหว่างกระทรวงยุติธรรมแล้วก็สสมงคลกิจนะ หรือเต้พะราเจ็ดนะครับคือนายเสิร์นะนายเสิร์ตเนี่ยอยู่ที่มุกดาหารในจังหวัดมุกดาหารในคดีครูจอมทรัพย์เนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเอามาเขียนเป็นตำราดได้ว่ากลยุทธ์ในการต่อสู้ระหว่างทีมงานชุดสืบสวนกับชมรมแม่กรรมร่วมกัน,นกับทีมกระทรวงยุติธรรมกับมงคลกิจนะสสมงคลกิจหรือสสเต้เนี่ยนะครับเป็นการช่วงชิงพยานกัน ใครได้พยานปากนี้ไปคนนั้นชนะในคดีกูจอมทรั์นะผมเล่าไปน้องประชาชนฟังนะครับว่าเสิร์ตเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์เก่าอยู่ที่จังหวัดมุดาหารแล้วก็มีพี่น้องเนี่ยนะครับอยู่บ้านกะกอกะก,ะก,ะกะม็มีนะอยู่บ้านในจังหวัดมุดาหานเนี่ยหลายแห่งและเสิร์ตเนี่ยก็เสิร์ตซับอะไรพวกนี้ว่าปีเนี่ยก็ทําเกี่ยวกับพวกไม้พยุนนะครับ แล้วก็ไม้ทั่วไปที่มีการตัดไม้ทำลายป่ากันนี่แหละนะกระบวนการมอดไม้แหละครับปูงตรงก็อยู่ในกลุ่มของนะ,นะครับผู้ต้งหาคดีกูจอมทรัพย์นี่แหละครับที่มีการนะอยู่ในกระบวนการตัดไม้ด้วยนะครับซึ่งการที่เราช่วงชิงเสิร์ตมาได้เนี่ยมาได้ก่อนมาได้ก่อนกระทรวงยุติธรรมแค่เพียงพูดง่ายว่าไม่ถึง1นชั่วโมงในการช่วงชิงมาได้นะครับ แล้สามารถเอามานอกคูจอมรัพย์ได้นะครับสิ่งนี้เราอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศน,นะครับว่าการทำงานของชมรมเมดกรรมเนี่ยเราร่วมกับเครือข่ายร่วมกับตำรวจนะครับในพื้นทีนะ่ฝังตัวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคดีจมพู้เนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับตำรวจเนี่ยไม่ใช่ไม่มีน้ำยา แต่หลักฐานน่ยนะครับมันเกิดปัญหาจากแพทย์ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้นะครับเมื่อแพทย์ไม่สามารถระบุการเสียชีวิตได้และ DNA ที่ออกมาเนี่ยไม่ตรงกับนะครับผู้ต้องหาคนใดเลยนะครับในหมู่บ้านเกาเกะนะสิ่งต่างต่าเหล่านี้มันถึงเกิดปัญหาว่ามันปิดคดีนี้ไม่ลงมันทําให้สามารถไม่สามารถที่จะจับคนร้ายได้ที่ ค่าน้องชมพู่ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราบอกได้เลยว่าผมไม่เคยโกรธลุงพลนะลุงพลจะรวยลุงพลจะไปเป็นดาราหรือจะไปอะไรผมไม่เคยอิจฉานะผมอยากบอกลุงพลเลยว่าการที่อมรินทีวีเนียนนำเสนอข่าวเนี่ยแจ่ผมเนี่ยไปขอขอมาลุงพลที่อมรินทีวีนะโดยการผ่านสื่ออมรินทีวีเนี่ย ผมถามว่ามันมากเกินไปหรือเปล่าผมว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธจ์จันโอชาบ่อยครั้งผมไม่เคยเห็นท่านนายกประยุทธจ์จันโอชาต้องให้ผมไปขอข,อขอมาหรือดำเนินคดีอะไรกับผมเลยนะแต่การที่อมรินทร์ทีวีเนี่ยออกสื่อเนี่ยนะครับว่าผมเนี่ยนะลุงคนจะต้องให้ผมไปขอข,อขอมาเนี่ยนะครับที่อมรินทร์ทีวีพี่นองประชาชนคนในทไมไ่คิดดูสิครับว่าในคดีคูจอมทรัพย์เนี่ย ผมโดนด่ามาสองล้านกว่าคอมเมนต์ผมทนได้มาสิบเดือนคดีลุงพลเนี่ยจะทัวลงผมจะร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนห้าร้อยคนพันคนผมไม่ได้สนใจหรอกนะครับเพราะว่าลุงพลเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วโดยการเชื่อนะครับหมอผีโดยการเชื่อนะครับ,รครบใครบางคนนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อว่าอย่างไงเมื่อลุงพลเลือกทางเดินที่จะขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมก็คือทางศาลผมก็จะไม่พูดนะครับ แล้วผมก็จะให้สามเป็นผู้พิจารณาและเป็นผู้ตัดสินผมว่าสิ่งที่ผมได้พูดนะครับว่าผมทําผิดกฎหมายหรือไม่ให้กระบวนการิธรรมเป็นผู้ตัดสินนะครับผมไม่เคยที่ไปเสนอเงินนะครับตามที่นะครับนักปั้นนะครับนักปั้นลุงพลไปพูดในรายการิายุ FM นะนะของในเครือข่ายของช่อง3ามนะว่าผมเนี่ยมีการเสนอเงินนะครับเป็นแสนเนี่ยไม่ให้ลุงพลมาฟ้องผม คนอย่างอาชริยะถ้าพี่น้องประชาชนรู้จักมานานนะครับผมไม่เคยครับที่จะต้องไปต่อรองหรือไปคุยเพื่อจะให้ไม่มาฟ้องผมนะแล้วก็เรื่องสําคัญก็คือว่าผมรู้ว่าลุงพลเนี่ยอ,อึดอัดแล้วก็ลุงพลเนี่ยเป็นเครื่องมือของคนพวกนี้นะครับแต่ผมอยากจะเตือนลุงพลนะครับว่าผมอยากให้ดูอะไรบางอย่างนะอ่ะผมให้ดูนิดหนึ่งนะครับ คำฟ้องอันนี้เนี่ยนะครับผมได้รับคำฟ้องนะมาจากทนาเองที่มีการส่งเอกสารคำฟ้องเนะี่ยที่มีการฟ้องผมเนี่ยนะครับให้สื่อมวลชนถ่ายแล้วเอามาให้ผมเนี่ยพี่นองประชาชนคิดดูนะครับว่าอันนี้เป็นคำฟ้องนะครับที่มีการฟ้องผมนะครับ ที่สาญนยาราชดานะครับ,โด,รรบนะโดยที่มีการส่งคำฟ้องมาให้ผมลงหน้าแล้วนะครับนะโดยที่มีการส่งคำฟ้องมาให้ผมลงหน้าก็คือส่งข้อสอบไ้ผมตรวจแล้วว่าฟ้องอะไรผมบ้างผมถามพี่น้องประชาชนคนใดนทั้งประเทศครับว่านักกฎหมายที่มีการส่งคำฟ้องให้ผู้ต่อสู้ผ่านสื่อมวลชนนะครับ แบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าผมถึงอยากจะเตือนลุงพลน,นะครับกับครอบครัวว่าวันนี้เนี่ยเป็นคนดังแล้วนะครับไปหาเงินนะครับลุงพลจะรวยร้อยล้านหรือสองร้อยล้านสามรอยล้านผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องผมก็ไม่เคยอิจฉารลุงพลน,นะไม่เคยอิจฉารลุงพลแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าลุงพลจะรวยหรือจะดังขนาดไหนนะครับผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้กล่าวหาหรือดูถูก ะครับลุงพลน,นะแล้วผมก็ยืนยันตามมาโดยตลอดว่าชีวิตผมที่ผ่านมา8ปีชมมร,รมนมกนคนี้ตั้งโดยผู้ใหญ่ระดับประเทศนะครับให้ช่วยเหลือคนยากจนผมจะไปดูถูกคนยากจนได้ยังไงนะครับไปลองไปคิดพิจารณาดูนะครับมันยังไม่สายแต่ผมอยากจะเตือนว่าเราเป็นดาวได้แต่เราก็ดับได้นะครับนักร้องไม่มีใครยั่งยืนนะครับคุณดู นะครับหลายๆคนนะที่เรามีการสู้กันในวงการเพลงนะผมยกตัวอย่างคดีอาร์มชุติมาก็ได้ก็เป็นฝีมือผมเท่านั้นแหละที่อาร์มชุติมาวันนี้เป็นอิสระนะครับในวงการเพลงนะคุณไปถามอาร์มชุติมาก็ได้ว่าเป็นฝีมือผมหรือเปล่าน,นะครับสิ่งหนึ่งก็ตามนะครับผมอยากจะบอกนะครับว่าขบวนการพวกนี้นะไอหมอผีพวกเนี้ยถ้ามันสื่อวิญญ,ญาณได้จริง นะสื่อวิญญาณสื่อถึงผีได้จริงมันต้องรู้สิใครฆ่าน้องชมพู่นะอย่าไปงมงายกับหมอผีนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าหมอผีพวกนี้นะถ้ามันเก่งจริงพานป่าเนี่ยนะที่ไปพูดจนหน้าแตกนะหมอไม่รับเย็บเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยหาว่าเขาเนี่ยยังไม่ตายนะหาว่าเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะผมบอกได้เลยว่าเขา รู้ไม่จริงนะเขาไม่มีทางสื่อถึงวิญญาณได้หรอกอะไรๆก็ทุบสารทุบสารมีดารานะคนหนึ่งเขาบอกผมว่าผมคกากลักที่สุดคือมาบ้านเขาเดี๋ยวจะมาทุบสารบ้านเขาอีกนะครับคนพวกนี้นะมีวัตถุประสงค์คือต้องการทำลายชื่อเสียงผมเท่านั้นแหละอดีตเนี่ยแฟนหมอผีเนี่ยเคยมาขอร้องอะไรผมในอินบ็อกชมรมเนี่ยตอนที่ ถูกคนบ้านน่าจะจําได้นะครับถูกค้นบ้านนะน่าจะจำได้ตัวเองเนี่ยอ,อ้างเป็นหมอนะครับแล้วก็ไปทําการนะรักษานะครับคนที่มาอยู่ที่บ้านหมอผีนะมีคลิปวิดีโออะไรต่างๆแล้วก็มาขอร้องผมอย่าลืมนะครับผมยังอยู่ในอินบอ็อกซ์ไม่เคยลืมนะแต่ผมไม่เคยที่จะเอาเรื่องพวกนี้นะครับมาเล่นงานหรือมาลังแกใครนะ แต่ถ้าคุณยังออกคลิปด่าผมเรื่อยๆออกคลิปผมด่าเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะรู้ฤทธิ์เดชของผมนะครับผมพูดเลยว่าเดี๋ยวคุณจะเหนื่อยนะหมอผีส่วนหมอผีอยู่เฉยๆอย่าอย่าทําอะไรให้ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เนี่ยซึ่งขณะเนี้ยกําลังจะมีโอกาสได้เงินได้ทองนะจะมีโอกาสเป็นนักร้องจะมีโอกาสได้เงินจากสปอนเซอร์ได้เงินจากพิธีกรต่างๆเนี่ยมากมายนะแล้วก็อยากจะได้เป็นคนรวยนะครับ ก็ทาไปแต่ถ้ายังมายุ่งผมนะผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นนะคุณพุทธะเนี่ยอิสระนะพุทธะเนี่ยนะที่อยู่เบื้องหลังในการนําเสนอข่าวอับนเทสเนี่ยนะครับผมยังไม่อยากฟ้องด้วยความเคารพนะครับผมฟ้องวันนี้ผมก็ฟ้องได้พุทธะนะอมริมทีวีนะครับที่เอาภาพผมไปโพสอะไรไปโพสต์ต่างๆแต่ผมไม่อยากจะฟ้องสื่อมวลชนแล้วความลุงพลเนี่ย ไม่มีอยู่ในสมองผมที่คิดจะไปฟ้องลุงพลน,นะครับผมบอกได้เลยนะเพราะลุงพลเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมคนที่เป็นคู่ต่อสู้ผมก็คือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะที่เราจะต้องสู้กันอีกหลายคดีไม่ต่ำกว่าอีกยี่สิบคดีผู้ลงตรงตนะครับอันอย่าไปอยู่ในเกมของเขาเลยนะผมเตือนด้วยความหงดีด้วยความเคารพนะครับนะผมไม่กลัวหลอกฟ้องเอาฟ้องมานะแล้วผมก็ไม่กลัวทัวลงเพราะผมพูดว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะวันนี้ที่พูดเนี่ยมีคนมาด่าผมแยะแยะมากมายนะแล้วก็ต่อว่าผมชินแยะว่าเอาเงินไปให้แม่ฟ้องมั่งรูนนี่นั่นมั่งนะแล้วก็นักรบในตํานานเอาลูกลูกผมเนี่ยไปโพสต์ประจานอะไรเลยียผมนะผมชินกันแล้วบ้านผมเนี่ยไม่ได้สนใจแต่ที่ความเคารพนะครับว่าถ้าจใจผมไปขอขอมาลงพนที่สื่อมวลชนที่อมรินทร์ทีวีเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเกินขอบเขตแล้วก็ไปว่ากันในศาลนะครับนะอันนผมถึงเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าคดีน้องจมพู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะอดีตตำรวจที่มาพูดว่าตำรวจรู้หมดแล้วนะว่าใครคือคนร้ายจะออกไม่จับได้นโน่นี่นั่นผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าจับคดีนี้ได้มาเหยียบหน้าผมเลยนะมาเหยียบหน้าผมเลยแล้วผมท้าเลยว่าผมปิดชมรมยุทธกรรมเลยถ้าจับคดีน้องจมพู่ได้ นะไอ้อดีตตำรวจที่มาพูดเนี่ยนะที่บอกว่ารู้แล้วตำรวจพวกนี้นั่นโถคุณนี่ไม่เคยไปบ้านกก,กอกเลยอดีตตำรวจคนนี้ที่พูดอะ่ะผ่านช่องอมรินทีวีนี่แหละนะที่ปั่นกระแสกันเนี่ยนะไม่มีหรอกครับผมยืนยันเลยว่าไม่มีการจับกไล้จมพูดได้หรอกนะเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณก็รอฟังแล้วกันว่าผมไปพบใครแล้วนะผมจะคุยกับเขาให้ชัดเจนแล้วว่าถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ ถ้าเราจับคนร้ายไม่ได้เราก็ต้องถแถลงให้พี่น้องประชาชนทราบทั้งประเทศว่าคดีเนี้ยเป็นเราส่งเป็นคดีชนสูตรการตายนะครับให้ศาลเป็นผู้พิจารณาว่านะว่ามีคนทําให้น้องชมพู่เสียชีวิตหรือน้องผู้น้องชมพู่เนี่ยตายเพราะผิดธรรมชาติโดยตายเองนะครับนะอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราจะคุยกับทางผู้ใหญ่เลยว่าให้มันชัดเจนนะ ว่าจะจับเดือดไม่ได้ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ให้มีปัญหาแบบนี้แล้วคนหมู่บ้านกกเกาเขาก็ระแวงนะครับคนก็ไม่สามารถทำาหากินโดยปกติสงบสุขดังนั้นเนี่ยถ้าสำ,าำนักงานตำรวจชาติเนี่ยนะครับพลตำรวจสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยว่าที่ผบปรตลอเนี่ยนะครับจะต้องประกาศชัดเจนเลยว่าคดีนี้นะครับโดยเฉพาะผู้การเนี่ยนะครับมุกดาหารเนี่ยนะอัการพลถ้าผมจะไม่ผิดนะประกาศเลยครับว่า คดีนี้ได้มีการส่งสำนวนไปให้อัยการเพื่อชนะสูตรการตายนะแล้วก็มีการให้สาลเป็นผู้ตัดสินว่าจมผู้มีผู้ทำให้ตายหรือตายเองนะมันจะได้ชัดเจนแล้วถ้ามีผู้ทำให้ตายและยังไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้นะครับก็ต้องถแถลงให้ชัดเจนว่านะก็ต้องรอดการสอบสวนแล้วก็รอพยานหลักฐานที่ได้มาใหม่ก็หยิบคดีขึ้นมานะครับ หรือขึ้นมา,า,าทำหรือืขึ้นมาจับลุมคนร้ายถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ให้มันชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็จะคุมคือแบบนี้แล้วก็จะมีคนเนี่ยนะครับไปแสวงหาผลประโยชน์อันนี้ผมพูดตรงว่าผมไม่ได้พูดถึงลุงพลนะครับก็จะมีคนไปแสวงหาประโยชน์ในการปั้นข่าวแล้วก็เอาข่าวพวกนี้มาเรียกเรตติ้งนะเรียกเรตติ้งแล้วก็ไม่คำนึงถึงความสูญเสียของน้องชมพู่นะครับสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้จะเปิดจให้ให้เห็นเลยว่า คดีนี้ตำรวจชุดสืบสวนะเป็นมือหนึ่งทั้งนั้นแล้วผมรู้จักทุกคนนะชุดที่ไปชุดสืบสวนเนี่ยนะครับผมกาพูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนผมได้ซ้ําไปนะครับในวงการตำรวจด้วยกันเองเขาทําจนสุดฝีมือนะครับจนไม่สามารถที่จะหาคนไลน์ได้แล้วนะพูดตรงๆเลยหาไม่ได้แล้วเพราะว่า dna มันไม่ตรงกับใครนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากฝากถึงที่น้องประชาชนคนในประเท,เทศครับว่า ยาพึ่งเชื่ออะไรบางอย่างสารอาญ,ญารัชดาไม่ใช่คุณจะไปยืนถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับเป็นแล้วก็โชว์ออฟหรือจะไปถแถลงข่าวนะครับดิสเครดิตผมในการนะให้ทําลายชื่อเสียงผมอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ซีเรียสหรอกแต่ผมเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นสารเนี่ยก็คงไม่แฮปปี้กับภาพที่มีการแถลงข่า,ขาวหรือภาพที่มีการถ่ายรูปเซลฟี่หน้าสารแล้วก็ไปโพสต์ตามสื่อต่าง นในสังคมออนไลน์แน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคําฟ้องอยู่ในมือผมหมดแล้วนะครับผมรู้ว่าผมจะแก้ยังไงนะแต่ถึงผมผมบอกได้เลยว่าถึงศาลจะยกฟ้องเนี่ยนะครับผมก็ไม่ฟ้องลุงพลหรอกนะผมยืนยันเลยว่าให้สบายใจได้ว่าลุงพลก็ไปทำหมาก,กินของลุงพลไปนะครับแต่ว่าทนายฟาร์มเนี่ยนะครับอีกไม่นานนะครับผมบอกได้เลยว่าเจอผมอีกสิบคดีนะไม่ต้องห่วงนะครับ ทนายฟาร์มเนี่ยต้องเจอผมอีก10บคดีโดยที่ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับคนอื่นเลยเฉพาะทนายฟาร์มของผมล้วนๆเป็นเรื่องที่ต่อสู้กันติดคุกไปข้างนงให้ติดคุกไปข้าง